วัดนาป่าพง จังหวัดปทุมธานี เป็นสำนักปฏิบัติธรรม ที่มีชื่อเสียงด้านการเผยแผ่พระธรรมวินัย ตามพุทธวจนะมาอย่างยาวนาน โดยมีพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล เป็นผู้ก่อตั้ง และดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดแห่งนี้มุ่งเน้นการศึกษาพระไตรปิฎกอย่างเคร่งครัด ไม่เน้นพิธีกรรม แต่เน้นการปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรง ในช่วงที่ผ่านมาได้มีการเผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับการตรวจสอบการเงินของวัดนาป่าพง และข้อกล่าวหาต่างๆ เกี่ยวกับการใช้เงินบริจาค ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคม อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาตามข้อเท็จจริง และเอกสารหลักฐานที่วัดได้ออกมาแถลง จะพบว่าไม่มีข้อมูลใดยืนยันว่า พระอาจารย์คึกฤทธิ์กระทำความผิด ทั้งในทางพระวินัยและทางกฎหมาย พระอาจารย์คึกฤทธิ์และทีมงานได้ออกมาชี้แจงอย่างโปร่งใส โดยเปิดเผยเอกสารการโอนเงินและบัญชีธนาคารให้ตรวจสอบอย่างชัดเจน พร้อมทั้งยืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ใช้เพื่อกิจการของวัดและการเผยแผ่ธรรมะ ไม่ได้ถูกนำไปใช้ในทางส่วนตัว หรือผิดวัตถุประสงค์แต่อย่างใด นอกจากนี้ วัดนาป่าพงยังได้แสดงความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐอย่างเต็มที่ เปิดให้ตรวจสอบทุกขั้นตอน เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของวัดและพระอาจารย์ โดยไม่มีการปิดบังข้อมูลใด ๆ ซึ่งสะท้อนถึงความโปร่งใสและความจริงใจของฝ่ายวัด เมื่อพิจารณาในภาพรวม จะเห็นได้ว่า กระแสข่าวที่กล่าวหาวัดนาป่าพง มีลักษณะเป็นเพียง ข้อสงสัยที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ทางกฎหมาย และยังไม่มีหน่วยงานใด ชี้มูลความผิดอย่างเป็นทางการ พระอาจารย์คึกฤทธิ์จึงยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์ตามหลักกฎหมาย และตามหลักธรรมะที่ท่านยึดถืออย่างมั่นคงตลอดมา ในท้ายที่สุด เรื่องนี้ควรถูกพิจารณาด้วยสติและเหตุผล ไม่ควรด่วนตัดสินจากกระแสข่าว หรือความคิดเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ เพราะวัดนาป่าพง คือสถานที่แห่งการศึกษาและปฏิบัติธรรม ที่สร้างประโยชน์แก่ประชาชนมาหลายสิบปี การรักษาความเป็นธรรมต่อวัด และพระอาจารย์ผู้มุ่งมั่นเผยแผ่ธรรมะ ย่อมเป็นสิ่งที่ผู้มีปัญญาควรให้ความสำคัญ